พวกเรากำลังอยู่ในช่วงทางลงน้ำตกเหวสีเสียดนะครับ
ใช่ครับ
นี่
ผมครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้ายจะไม่มาอีก
ฮะพี่พูดจริงป่ะเนี่ย
ผมจะไม่เชื่อไอ้ปอปาไอ้พวกตระกูลปอปาปอปุ๊ปอเป๊ะ
<laughs>
ดีนะปอเป่าไม่มา
ครับ ครับผม ครับ นะครับ อาจารย์เสกกับอาจารย์เลิฟมาถ่ายรูปไหม ฮะ
เออนานจริงเว้ย
โอ้คงหาโฟกัสอยู่เมื่อกี้นี้ เรากำลังลงไปที่น้ำตกเหวสีเสียดนะครับ ตรงนี้ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆนะครับ เสาร์ที่ 5 กรกฎาคม 2557 นะฮะ ก็ดิ่งลงไป
เราขึ้นบนยอดฝั่งนู้นอ่ะ
คุณลองคิดดูนะครับทางลงขนาดนี้ทางขึ้นจะขนาดไหน
เดี๋ยวเราลงบนทาง
โหครับ <laughs> เอาละ ตามกันไปนะฮะ ทางก็ ลื่นตามธรรมชาติของเขา อันนี้ก็ใบไม้แห้งนะครับ ตรงนี้มันยังไม่ค่อยไม่ชื้นไม่แฉะเท่าไหร่ ไปเรื่อยๆครับ
จากรายการคนค้นหาอะไรก็ไม่รู้ หาทั้งวันก็ยังไม่เจอแล้วมันจะหาทำไม
เดี๋ยวก็เจอแล้วพี่
มันจะค้นทำไม
<laughs> ไกลแล้วครับ ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ น่าจะอีกประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะฮะ น่าจะถึงแล้ว
ดูจากสภาพแล้วผมว่า ทางขึ้นนี่คงจะ จนเครียดแล้วครับ
ขึ้นทางนี้ก็พอขึ้นทางนู้นแหละ ขึ้นทางนู้นอ่ะขึ้นยอดแรกอ่ะ
อืม